หรือเราต้องเห็นเขาสุภาพเลยบางครั้งเขาเปรี้ยวเขาเขาอะไรต่ออะไรเขาทำเขาทำฮีฮาอะไรก็แบบเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วแล้วมาถึงวันนี้ก็เห็นได้เยอะแล้วเห็นหลาย หลายหลายฟอร์มของของอิดละ เป็นซอสที่ดี ทำอีกทำอีกทำให้มันเป็น ทำพยายามพยายามทำบางครั้งไม่ต้องใช้ ความคิดบ้างก็ได้
ใช้อารมณ์
เพราะว่าการแสดงบางทีต้องใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงาน
อืม ครับ
แล้วก็เห็นละเห็น นั่นน่ะคือคือพัฒนาการ อารมณ์ที่หลากหลาย ไปปรึกษาพี่อีกไหม
อันนี้ล้นอันนี้ขาด
แชร์กันหรือว่าความความรู้สึกผิดบางอย่างก็แชร์กับซานิได้ อย่างเหตุการณ์ไม่ใช่ความผิดของซานิ
อืม
แต่เขายังกดกดอยู่ลึกๆในใจเขาอะ ไปคุยกัน เนาะ ตรงนี้ก็อีกก็ดี
อืม
หน้าเหมือนคุณแม่มากเลยอ่ะ
เออ
ครับมีแต่คนบอกว่าอิดเหมือนแม่น้องเหมือนพ่อมาก
แต่ก็คือ
ครับ
ผู้ชายหน้าเหมือนแม่ดี
perfect ผู้หญิงผู้ชายหน้าเหมือนแม่จะหล่อ
ใช่ไหมผู้ชายต้องหน้าเหมือนแม่
ผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อจะสวย
<laughs>
ทำไมล่ะคะ
ก็มีอันนี้
ใช่บอกผู้หญิงหน้าเหมือน
แม่เหมือนแม่ใช
ว้าจริงเห่รอ
อืม
มีอะไรอีกมีพระด้วยเหรอคะ
ใช่ ไม่เห็นแม่
ครับมีพระพิฆเนศอะครับ
อืม
มีพระพิฆเนศด้วย
ไม่น่าล่ะมีของดีแล้วไม่เป็นไรเจออุบัติเหตุตั้งหลายครั้ง
อันนี้อันนี้พกมาตั้งแต่
จริงครับ
ใครให้อ่ะ
เมื่อไหร่
พกอิดอิดเอ่อได้องค์นี้ครั้งแรกตอนอิดกำลังจะไปอเมริกา พ่ออิดเป็นคนชอบเอ่อชอบพระพอสมควรนะ
อืม สะสมพระ
อ่าเหมือนพ่อพี่เลย
เขา ใช่ครับแล้วยิ่งพระพิฆเนศเนี่ยนับถือตั้งแต่พ่อเด็กๆเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยพ่ออยู่ชุมพรจะมีป้าข้างบ้านเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆร่างทรงพระ
อุ้ย
อืม
พิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบฟังเรื่องแบบเนี้ย
เป็นร่างทรงพระพิฆเนศแล้วท่าน ก็คือมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับแต่ว่าคือท่านก็แนะนำอะไรดีๆเยอะ
ครับ
นะบอกกับพ่อเยอะช่วยพ่อในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เขาเด็กจนเขาโตมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาจะเรียกพี่ใหญ่
อืม
พออิดเด็กๆเนี่ยพ่อก็จะบอกเสมอว่าให้เรียกว่าลุงใหญ่
อืม
อิดจะอิดไม่เคยอิดไม่เคยรู้เลยว่าเขาเรียกว่าพระพิฆพระพิฆเนศจนกระทั่งประมาณสักมัธยมหรือไงครับ
อ่า
เพราะจะติดเรียกลุงใหญ่ลุงใหญ่มาตลอดเวลาอย่างเวลาเด็กๆอยากอยากเรียนผลสอบใกล้สอบหรืออะไรพ่อแม่ก็จะเอาละไปไหว้ลุงใหญ่สิไปขอพรนะขอให้วันนี้ทำคะแนนสอบได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกลุงใหญ่ลุงใหญ่
อ่า เป๊ะป่ะแล้วได้เป๊ะเลยป่ะ
ได้คะแนนดีมาตลอด
อุ้ย
อืม
ขอคุณถ้อยอันหนึ่งสิ
แต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับที่บ้านจะมีพระพิฆเนศอยู่แต่ว่าช่วงอิดจะไปอเมริกาเนี่ยเขารู้ว่ามันเอาอะไรไปไม่ได้เยอะก็เลยให้องค์นี้ไว้
ไม่ละ หรอ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่านะสวดทุกคืนก่อนนอนละกันอะไรเงี้ยแล้วพอพอช่วงอยู่ที่นู่นเนี่ยพออิดไม่ได้ห้อยอิดรู้สึกแปลกๆพอห้อยแล้วมันอุ่นใจมันเวลาหรืออิดไม่สบายใจอะไรก็ก็ไหว้
อืม
แล้วทุกครั้ง
จับหน้าอกไว้
ที่เกิดอุบัติเหตุนี่คือมีท่านอยู่ด้วยป่ะ
อยู่ด้วยครับ
เออเห็นป่ะช่วยได้เยอะเนาะ
อืม
ท่านอยู่ด้วยอิดก็เลยรู้สึกว่ามันก็ทำให้หนักเป็นเบาลง
จริงป่ะ เชื่อเหมือนกัน
เอ่อ
ช้างสามเศียรนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อที่เป็น
อืม
แล้วแล้วอยู่บ้านหนูแล้วหนูชอบไปมากแล้วแบบไหว้แล้วแบบก็ไม่ไม่ได้ถึงกับ
อนุสาวรีย์ เฮ้ย
อะไรขนาดนั้นก็แบบว่า
ใช่
พอแบบเขา พูดแล้วแบบขอท่านอะไรเงี้ยก็มักจะได้แล้วแล้วพอ เวลาจะขึ้นแสดงหรืออะไรเงี้ยค่ะเวลาได้กลัดท่านไว้อยู่ด้วยอ่ะจะรู้สึกอุ่นใจแล้วแบบทำได้ดีกว่า
อืม
ที่ไม่มีหรือบางทีมันหลุดเราจะใจหายอะไรแบบนี้
อืม
มันจะแบบมันจะแบบ
ที่พึ่งทางใจ
เป็นที่พึ่งทางใจ
เออใช่
เป็นเรื่อง
มันอุ่นใจครับบางที
ครูเกศก็มี
เวลาท้อๆเวลาอะไรก็ว่า
หนึ่ง
<laughs> มีปะ
อะไรเงี้ยครับ
ดีครับ นะ
รู้สึกว่ามันสบายใจ
โอ้แม่อุมาเลยเหรอ
ขอบคุณอิดด้วยที่แชร์ประสบการณ์ พี่อ๊อฟล่ะ พี่อ๊อฟมีอะไรบ้างที่พกมาก่อนเข้าบ้านของรัก
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยาใช่ไหม
ไม่
อืม
คือ
หนังสือ
พลัง
พลังแห่งความ
อะไร พลังแห่งความรู้สึก
อืม
มันเป็นหนังสือแบบ เวลาเราไม่มีกำลังใจหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่านแล้วมันจะช่วย
เล่มนี้สิ
มีพี่ที่รู้จักเขาให้มาครับ
อืม
บอกเออให้ให้เอาไว้ลองอ่านดู เวลาเรา
อุ้ย
เล่นกับความเหมือนที่ครูสอนว่าให้เล่นกับความรู้สึกเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อ่านได้ป่าว
ครูครูเก๋ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนฟังได้ไหมวันที่เราคุยกันวันเสาร์ พี่อ๊อฟ
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับ
พอดีพี่อ๊อฟเขา ตอนที่เขาเป็นไมเคิลน่ะที่เขาอยู่วันวันคอนเสิร์ตที่อยู่ในห้องตรงนั้นน่ะห้องที่เตรียมจะออกไปแสดง พี่อ๊อฟก็เล่าให้ฟังว่าร้องไห้เนาะ <laughs> พี่อ๊อฟเล่าเองดีกว่า เกิดอะไรขึ้น
ก็ คืนนั้นอะจำได้ปะ ที่เอาไปขอดูรูปแม่หน่อยอะ
แม่เรา
เออ
เออจำได้
จำได้ใช่ปะ
เออจำได้ที่เห็น อ๊อฟแล้วตอนแล้วเราก็ไปทักอ๊อฟก่อนนอน
เออ
แล้วอ๊อฟก็หันมาอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นอ๊อฟน้ำตา เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ๊อฟซึ้งก่อนนอนเหรอวะอย่างเงี้ย
เออ มันมันคืนวันที่เราจะเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
คืนวันศุกร์คืนวันศุกร์
อ่า
อืมแล้วเรา
เออ
ซ้อมเราซ้อมมาจนแบบว่า
ปึก
รู้สึกรู้สึกสบายแล้วรู้สึกสบายแล้วเหลืออีกแค่เราสร้างสรรค์ที่เราจะเอาอะไรไปโชว์ดีอะไรเงี้ยบนเวทีอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่รู้นึกอะไรขึ้นมาที่ขอดูรูปแม่หน่อยดิวันนั้นเห็นวางอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เออแต่ยังไม่ได้ดูเลยเพราะไม่กล้าขอยังไม่ได้ขอก็เลยไม่กล้าหยิบดูเห็นทีหลับอยู่ ทีก็เลยเออเนี่ยไม่เป็นไรหยิบดูเลย เออหน้าเหมือนทีเนาะ อะไรเงี้ยก็ไม่มีไม่ได้คิดอะไร แล้วก็หันไปมองหน้าที ทีก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะแล้วทีก็พูดขึ้นมาบอกว่า ทีบางทีทีก็จำอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะมันก็นานแล้วก็มีที่ดูรูปนี้เพื่อแบบ ไว้ดูเวลา
อืม
นึกถึงแม่ใช่ป่ะ
นึกถึงแม่
เออแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ โหทีพูดออกมาหน้าตาไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เรารู้สึกว่า เออทำไมนายเป็นคนแบบว่าเข้มแข็งมากเพราะว่า เรามีครบอะมีพ่อมีแม่มี พี่น้องมีอะไรเงี้ย แต่ทีไม่มีพ่อเออไม่มีไม่มีแม่พูดผิดโทษโทษโทษ
มีพ่อ
ไม่มีแม่ แล้วทีก็เป็นคนเข้มแข็งอะเออ รู้สึกแบบอืม เขาสู้อะ แล้วอะไร ก็ไม่รู้นึกขึ้นมาว่า ให้หยิบไม่อะไรไม่รู้ทำให้เราแบบหยิบจดหมายนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นจดหมายจากพ่ออ่ะที่ให้มาตอนเข้าบ้าน
นี่เขาเขียนมาจากพ่อ
ครับ
ครับ
ก็ดูได้เลยครับ
ไม่รู้ให้เจ้าของ
อ๋อ
คิดถึงป้าใช่ไหม
ใช้ภาพครับ
มันมันทำให้เราแบบ ผมอ่านแล้วนะตอนวันเข้าบ้านวันแรกอ่ะเพราะว่าเขาให้มาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรใช่ป่ะครับก็หยิบอ่านแล้วก็ ตอนนั้นก็ยังโอเครู้สึกดีเพราะว่า เราอยู่กับเขาอ่ะ ก็ไม่เคยจะจะพูดอะไรตรงไปตรงมากันมาก ก็จะอยู่กับที่บ้านแล้วก็แบบเอออ๊อฟกินข้าวอ๊อฟ ไปนี่ยังเดี๋ยวต้องไปนี่นะอาบน้ำแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะทำงานของเขาไปทุกวันทุกวัน แล้วก็พอดี คืนนั้นนะได้อ่านแล้วพอดีเราทำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบ รู้สึกว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ถึงขนาดนั้นกับวิกไมเคิลนะ แล้วพ่อเขียนมาแล้วมันเฮ้ยมันตรงกับที่เราแบบ เราตั้งใจอ่ะ แล้วไม่คิดว่าเขาจะมองมองมองขนาดที่ว่าเรา
โทษนะครับแบบบอกเพื่อนได้ไหมว่าพ่อเขียนอะไรคร่าวๆ
อ๋อได้ครับก็เป็นเนี่ยเป็นกระดาษธรรมดาสองแผ่น
เขาบอกว่าไง
แต่ว่าเขาเขียนได้แบบ
ลายมือแบบสวยมาก
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่า พ่อเป็นคนที่ลายมือ สวยมากๆอ่ะเขาเคย
อืม
ได้ได้ที่สองของจังหวัดเขาอ่ะ
คัดลายมือเหรอ
คัดลายมือได้ที่สองจังหวัดตอนที่เขาเรียนอยู่
ลายมือสวยมาก
เหมือนกับว่ารู้สึกไม้ม้วนไม่สวยหรือหัวอะไรสักอย่างไม่ดีอันหนึ่งอ่ะจนถึงได้ที่สอง
บรรทัดตรงมาก
ลายมือคุณพ่อจ้ะ
อืม ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ก็คือ ถึงอ๊อฟลูกรักของพ่อแม่และทุกๆคน พ่อรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกของพ่อทั้งสองคน ได้สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อแม่และญาติญาติพี่น้อง ก็คือว่าอ๊อฟมีน้องอีกคนนึงตอนนี้น้องอ๊อฟกำลังจะ น้องไปแข่งดุริยางค์
อืม
เป็นระดับประเทศของโรงเรียน สุรศักดิ์มนตรีครับ
อืม
แล้วล่าสุดเลยไมเคิลแจ็คสันเนี่ย
อืม
น้องอยู่ข้างหน้าครับแล้วน้องบอกว่า ฮะเหรียญทองเหรอ
อืม
น้องไปได้เหรียญทองมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
โอ
แล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้อง
้
เก่งอ่ะเก่งมากแล้วเขาซ้อมหนักมาก
เออ
ก็มันก็เป๊ะอีกอะว่าที่พ่อเขาเขียนมาว่าเนี่ยได้สร้างชื่อเสียง
คือเขาเขียนก่อนที่เขาจะรู้อะไรทั้งหมด
ก่อน ครับ
รู้ว่าน้องได้เหรียญทองยิง
ครับ ก็พ่อขอให้อ๊อฟอะจงสร้างชื่อเสียงและสิ่งดีๆให้พ่อแม่และน้องได้เห็น ทุกวันนี้พ่อได้แต่ไหว้พระสวดมนต์ขอพรให้อ๊อฟลูกของพ่อจงมีชื่อเสียงโด่งดัง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาให้ลูกอ๊อฟ เอ่อเป็นลูกรักของเอ่อ ให้อ๊อฟกับลูกรักของพ่อเนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาอ๊อฟเข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ สามเดือนนี้ อ๊อฟไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่และทุกๆคนหรอกนะ พ่อขอให้อ๊อฟทำใจให้สบายดูแลสุขภาพให้ดี คอยฝึกฝนโจทย์เพลงให้เข้าใจ พ่อคิดว่า อ๊อฟลูกพ่อต้องทำได้ดีมากๆเพราะอ๊อฟลูกพ่อมีความสามารถในตัวอยู่แล้ว แล้วพ่อแม่ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่เท่าไหร่ก็ตาม พ่อขอให้อ๊อฟทำให้ดีที่สุด ต่อไปนี้ถึงแม้ว่า พ่อจะไม่ได้คุยกับลูก แต่พ่อแม่และทุกๆคนจะคอยดูทีวี และคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด และต่อไปนี้ อ๊อฟก็จะเป็นคนของประชาชนแล้ว อ๊อฟต้องหนักแน่นและอดทน ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าอ่อนแอ ต้องต่อสู้กับมัน แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง